สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ปี้งปลาทูจี่หนังเค็ม หมักแตงกินกับแจ่วปลาแดก อันนี้ตำหน่อไม้ส้มใส่มะเขือขื่นเด้อ
ตอนเที่ยง
มามากินนำกัน สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ตำหน่อไม้ส้มใส่มะเขือขื่น จี่หนังเค็ม ปี้งปลาทู <laughs> มากินนำกัน อาหารบ้านบ้านแซ่บ <laughs> มาเพื่อนทางเมืองนอกทางเมืองไทยกินข้าวนำกันเลยน้องทางเมืองนอกทางเมืองไทยแล้วก็เอื้อยเอื้อยทางเมืองนอกเนาะทางประเทศไทยมากินกันเด้อหมดลูกหมดหลาน
ฝนสิตกอีกบ่จักค่ะ
สบายดีทุกคน ดนน่ะบ่ได้กินตำหน่อไม้ส้ม
โดนแหละ
กินลองเบิ่ง
สบายดีป่าลุง ซีมทุกคนเด้อ กินข้าวนำกัน
ใจลูกฮ้อนเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เหือย่อยเหือหยังจี่หนังเค็มปิ้งปลาดังไฟเข้าครัวฮ้อนฮ้อนกินข้าวนำเอื้อยเด้ออ่อนเด้อมาเด้อข้าวนำกันเด้อเขาเนี่ย
น้าอุ่นข้าวเย็น
เหนียวแล้วจะอุ่นหมดอย่าอุ่นหมดนะคันข้าวหลายอย่าอุ่นหมดเอาไว้อุ่นมื้อแลงอุ่นหมดแล้วกินบ่หมดก็สิอุ่นอีกแล้ว
เน็ตยังเป็นอันนั้น เสียงแจ้งเตือน หมากมันใหญ่ๆหมวกต้นมะม่วงตัวนี้ ถ้าผลโชคนะ
ใหญ่ไหนหน่วยใหญ่ได้ เอาไว้กินสุกเด้อจะไปปิดมันเด้อ
ถ้าอย่ามันหลดก่อนนะ
มันหน่วยใหญ่สำพักนี่ก่อน เคี้ยวเสวย ใครไหนได้น้ำโอเค
อ่ะ
ได้แล้วเด้ เป็นนั่นสวิตสวิตไพ่ตาย ซื้อสวิตมาเปลี่ยนใหม่
บ่เกี่ยวกับได้
ไม่เกี่ยวกับใด
หวานแล้ว
สวิตไพ่ตายไปซื้อเอามาสามพัน อายพระเทาลอยเปลี่ยนให้ มีแห้งไปจะตายตายจะพอแห้ง นี่ผมมีเงินซื้อ <laughs> เทวดาซอย เทวดาเป็นใจ อืม จักแม่มอนสิล่มหยังเนาะ ล่มหยังล่ะ ขึ้นหาแนวลม ไม่มีเรื่อง มันเป็นเรื่องสิล่มผีล่มน้องล่มลูกล่มหลาน
มันจะน้ำอีกแล้วค่ะ
แกงเห็ดปวกได้เนาะ
เขาจะเอามาขายแหละ
ขายในตลาดบ่ ไปกล้าซื้อกินมันแพง
จากพัน หาที่
เห็ดปวกออกใหม่มันละแพงทะลุละแสนปลาย
ปลาทอง
โลแสนหากล้ากินบ่ กินเห็ดกินเนื้อดีกว่าว่ามีวิตามิน คนนี้เพิ่นก็กินแหล้วกินไม้สาด ของธรรมชาติของป่าของดงแพงก็กิน ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง มันถือสำหรับสำหรับผู้คนมี แต่ผู้คนบ่มีเนี่ยก็มันแพงแพงสำหรับผู้คนบ่มี เขาจะได้พาแยงกันเป็ดกับบ้านบ่ได้ดอก
อ้อมไปทางไหนได้เนาะ
ซื้อพะแยงมากั้น ทางหลังบ้านอยู่หาซับหญ้าซับหยังกิน มุนน
ไปก็ไปหาแหมนั่นแหมนี่ กินหอดมันแหมหอดกระจกโห
ดื้อดื้อ
มากระดื้อเป็ดกระดื้อ
อยู่นำคนแล้วก็ติดคน เจ้าไปใส่กะย่างน้ำเจ้าไปใส่กะย่างน้ำ เลี้ยงแล้วก็แพงพี่น้องเอ้ยเลี้ยงยังแพงอันนั้น
แต่บางดอกเป็ดตัวสีดำสีบินได้
แย่งแต่เพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นนะ ตัวแม่
ตื่นมาแย่งเป็ดแย่งไก่
นางน่ะก็ยังเผาลูกอยู่ คือสิค่ะ
อ้าวลูกคนเน่าหมดละหาหน่วยลูกคนเน่าหมดละเพิ่นยัง
ยังห่วงอยู่
ไปหมูบอยู่หั่นอยู่นี่หมูบละล่า
ยังห่วงอยู่ได้นะ
บ่มีไข่ก็ไปหมูบละล่าใส่อีตน ให้เพิ่นซ้ำใหม่ใช่น่ะ
หัวเพิ่นจะไปใช้เบิดขนหัว
หมูบ หมูบไข่เน่ามันก็หมูบอยู่หั่นได้ได้มันสิออกจักเทื่อ ทั้งลูกบ่มี รถข่าวชี้ชน น้องชายไม่ใช่
ต้นต้นเห็นแล้วมันเป็นหนึ่ง
มาจอบเอื้อยเพิ่น น้องชายหลาแล้ว แต่วันเจ้าจักมาเดี๋ยวเออแล้วใดเขาไปโทรถามเลย คือเพิ่นโทรบอกหยังเลย เขาสิมาแต่บ้านยังบ่เห็นสด
พี่เราก็แหวะเฮือนหลัก
หรือว่าเมื่อพระลานเลยบ่ เพิ่นว่าว่าสิมานอนอยู่นี่คืนนึง ไปเมื่อโถสิเวนอนเฮือนเจ้าเพิ่นว่า
สามาเขาไว้หาย
อืมอุตส่าห์มาเขาเพื่อ
มาหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่าววันเพิ่นเมื่อเวียง ลุงเพิ่นตาย อันอ้ายเคยทั้งเมียเพิ่นหั้นนะตาย มาส่งสการเฮ็ดบุญหยังแล้วเรียบร้อยเลยล่ะ โทรมาหาแม่หมอนว่าสิมานอนอยู่นี่คืนนึงแล้วจังสิเมื่อพลาน สิมาตอนเอาอั่น กกมะนาวมาปลูกเพิ่นว่า
น้ำก็ดกดก แล้วน้ำมาล้าง
บ่เห็นมาทั้งหมดโสดทั้งเมืองมื้อนี้แหล้วคันฮอดก็มื้อแลงก็ฮอดคันเพิ่นมามื้อนี้นะ คันเพิ่นมามื้อนี้ก็มื้อแลงเพิ่นฮอด
หาแหมหยาหมดแล้ว
เสียดายเพชรเหลืองเพิ่นน่ะ
มันจะแพงขนาด
ดัมโบกิน
ถ่าย่างเพิ่นกะ
จักแม่นมันจักหยัง เขาอยากมาตัวอื่นกินก็บ่แม่นมันดอกแต่มันเห็นแล้ว
มันเห็น
มันคาบออกมานะอันน่ะเรือเขากินน่ะ
นี่ เขาเห็นนั่นเป็ดตัวนี้คาบมาดิ คาบตีนมาดิ
เขาอยากมาตัวอื่นกัดกินลัมโบมันบ่กัดดอก
มันมีแต่เหี่ยว หยอกแล้วก็แล่นไล่
อืม เบิ่งดูสเซอร์อยู่บัดนี้ ตัวอื่นกัดแล้วก็ย่างตีนมันแล้วก็เป็ดขามา ตูใส่แต่ว่ามันกินกินเป็ด
<laughs>
บ่เห็นเนาะบ่เห็นหลักฐานตูใส่ทุกที่
อืม <laughs>
<laughs>
อิหยังก็ตัวตายแต่ข่อย
อืม เอาคลิปนี้ก็ แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องกินยายหมอนนะพี่น้องเด้อ
บาย
บาย